แนะนำตัวนะครับ
ก็สวัสดีครับผมบอยนะครับผมอนุชาแซ่อึ้งนะครับผมเฟซบุ๊กบอยมอทอนะครับผม วันนี้ก็ได้รับ เกียรติให้มาเป็นพิธีกรในเรื่องของรถคันนี้ นะครับผมเจ้าของรถคันนี้ชื่อ Facebook ท็อปโลหะนะครับผม นะครับขับรถ AE 100 body หน้าหลังก็ชุดแต่งเป็นของตัว Sprinter นะครับ part ง่ายๆครับเป็น Street Use นะครับ เครื่องยนต์ จะเป็น20 วาล์วนะครับปรับแต่งโดยใช้เทอร์โบ 60 นะครับ ก่อนยังไม่ได้เปลี่ยน ชุดเทอร์โบชุดนี้จูนได้ 300 ม้านะครับที่บาร์ 1.2 นะครับ องค์ประกอบของเครื่องเป็นสภาพเดิมหมดปรับเปลี่ยนของตัวก้าน แล้วก็ลูกสูบ เป็นของ supercharge ทั้งหมดนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับผมส่วนการจูนใหม่ของโบ 60 เนี่ยยังไม่มีการจูนนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับในเรื่องของตรงนี้ เรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์คือคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วสำหรับเจ้าของรถตัวจริงนะครับของผมเนี่ยได้รับหน้าที่ให้ดูแลเรื่องของตัวเบรก นะครับเบรกหน้าก็จะเป็นเบรก R32 Skyline นะครับจานฮับนะครับซึ่งเพิ่มความเบาของตัวจานนะครับ standard มันจะหนักกว่ากันเกือบครึ่ง ครับผม ข้างหลังยังเป็น drum อยู่ สภาพสมรรถนะการเบรกเนี่ยการใช้งานของเบรกเนี่ย จะ soft กว่าแต่ลึก soft กว่าคือหมายความว่ากดได้นิ่มเท้ากว่าแต่เบรกประสิทธิภาพดีกว่าเพราะเป็นลูกสูบ4 pot นะครับ ตรงนี้
กล่องอะไรครับ
กล่องตัวนี้เป็นกล่องธรรมดาเลยครับติดล้อเลยเดิมๆครับ ภายในก็จะเป็นเบาะซิ่งหนึ่งตัวแล้วข้างซ้ายก็เป็นเบาะเดิมข้างหลังคือตีเอาออกเพื่อยึดกับ roll bar เป็น roll bar อลูมิเนียมครับผม ระบบช่วงล่างยังเดิมอยู่เลยครับตัวนี้ก็มีข้างหน้าเนี่ยจะค้ำพวก arm frame ไว้ เพื่อการดึงของช่วงเราออกตัว
ตอนแรกที่เจ้าของบอกว่ามาปรึกษาเราว่าอยากได้เบรก
ครับ
แนะนำเขาว่าไงบ้าง
ก็ถามความพอใจของลูกค้าว่าต้องการในระดับไหน ส่วนมาก AE หลักๆถ้าทุนน้อยๆเนี่ยก็จะใส่ในพวกของตัว Carina 215 เป็น2 pot นะครับสเปคจานอยู่ที่ 282 นะครับแต่อันเนี้ยสเปคจานตัวนี้ก็อยู่ในระดับ 285 เพื่อให้รองรับในเรื่องของตัว ล้อ 15 ได้ นะครับ
ราคาครับราคาต่างกับ
ราคาต่างของแคริน่าที่เขาแปลงใส่กันก็อยู่ประมาณหลัก 3,500 ถึง 5,500 นะครับ แต่ตัวเนี้ยคือสเปค standard เลยถ้าไม่ใช่จาน hub อะครับ ก็ทางอู่ AB เราเนี่ยทำอยู่ที่ 12,500 นะครับ แต่อันนี้เป็นจาน hub ก็บวกเพิ่มมาอีก 2,500 นะครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องจานกับเรื่องนี้เดี๋ยวไปคุย
ครับ
ตอนต่อไป
ได้ครับ